ค่ะวิธีดึงก็คือเอียง 45 องศานะคะหมายถึงเนี่ยนะให้ดูฝั่งนี้นะคะให้เอียง 45 องศาหัวนิ้วโป้งลงข้างล่างหัวนิ้วโป้งลงข้างล่างนะคะเพราะมันจะมีแรงดึงมากกว่าดึงอย่างนี้นะถ้าดึงอย่างนี้มันหักนะคะเนี่ยถ้าดึงอย่างนี้เรามันหักทางนี้คือเราสามารถจับโคนเขาได้แล้วก็สามารถบังคับทิศทางได้นะคะ อันนี้คือพี่จะแนะวิธีถอนหน่อไม่ให้มันหักนะคะบางคนไม่รู้วิธีถอนหน่อไง อันนี้คือมันก็เตรียมตัวจะออกนะคะเห็นนะมันก็จะออกหน่ออีก ทีนี้ที่ดินมันเรียบอ่ะ เพราะอะไรเพราะฝนลงไงพอฝนลงแล้วมันก็คือยุบตัวค่ะที่เขาบอกให้พรวนดินทุกหลังที่เราพักต้นเนี่ยแหละ ฝนมันตกไปเมื่อสัก 2-3 วันก่อนนะคะ มันก็ เลยยุบตัวแล้วไอ้ก่อนหน้ามันก็ตกแล้วด้วยมันพี่ทำคนเดียวมันก็ได้อย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้แหละ นะคะมันก็จะมีออกหนอนนะคะมีเตรียมตัวออกหนอนอีกนะ คะแล้วนี่ก็อีกประมาณถ้าขึ้น1 นิ้วเนี่ยอีก2 วันก็ถอนได้ค่ะอันนี้ก็คือพรุ่งนี้ก็ถอนได้แล้วนะคะ อันนี้ เห็นป่าวว่ามันจะ มีแทรกเราต้องปัดหมายถึงว่าเราต้องถอนไปทางนี้นะคะแล้ววิธีถอนคือให้เอียงแล้วถ้าเกิดเรา ไม่ถนัดน่ะก็คือใส่ถุงมือก่อนก็ได้นะคะ แต่พี่ถนัดใช้ถุงมือถ้าเกิดใครไม่ถนัดคือไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้แล้วแต่นะแต่พี่คือชอบใช้ถุงมือ ถุงมือพี่ก็คือเสียบตามหลักเนี่ยแหละค่ะ ไว้หัวหลักนะคะ วิธีถอน ให้ ออกห่างจากตัวต้นน่ะอย่างน้อย45 องศานะคะแล้วให้เอาหัวนิ้วโป้งอ่ะ ลงนะคะ ลง ข้างล่างแบบนี้ค่ะแบบนี้นะ นี่ใช่ไหมมันจะมีนวลอยู่แล้วค่ะเนี่ยนะมันจะมีนวลที่ต้นเนี่ยนั่นก็คือปกติของหน่อไม้อยู่แล้วค่ะ พอเราใส่แคลเซียมโบรอนไงมันจะมีนวล แล้ว ทีนี้ มันจะมีหน่อใหม่เห็นป่ะกำลังเกิดมาเลยค่ะเนี่ยมีหน่อใหม่ที่กำลังจะโผล่มาเนี่ย ทีนี้เราก็ไม่อยากจะให้มันไปโดนใช่ไหมเราก็คือให้มาทางนี้ เอียงมาทางนี้ อย่าให้โดนหน่อนี้นะหน่อนี้ก็คือเงินเหมือนกันนะคะถ้าโดนปลายหน่อก็คือ ไม่ได้ตังค์ <laughs> มันคือหักไง วันนี้พี่ถอนหน่อช้าหน่อยนะเพราะลูกค้ามาแต่เช้าเลยมาเอาต้นกล้าค่ะ ให้ดังเปาะที่เง่านะคะ อย่าให้หักคานะหมายถึงว่าอันนี้มันเริ่มตื้นแล้วนะถ้าให้สังเกตนะคะว่า ไอ้คำว่าที่เริ่มตื้นเพราะมัน ไอ้ที่คุมดินน่ะมันจะ ที่คุมดินน่ะอยู่ใต้ดินมันจะขาวไงพอพ้นดินมันก็จะเขียวไงที่เขามีแยกสเปคหน่อเขียวหน่อขาวเนี่ยค่ะ โคนเขียวโคนขาว บางพื้นที่เขาจะมีเกรด A A ขาว A เขียวอ่ะพอเคยได้ยินกันมั่งเนาะนั่นแหละค่ะมันคือจะเป็นแบบนี้ค่ะแต่อันนี้มันเป็นเขียวแน่นอนเพราะมันเกิน25 เซนอยู่แล้วค่ะที่พี่ถอนเนี่ยมันคือเกิน25 เซนนะเนี่ยค่ะ ที่พี่ถอนนะคะมันเกิน25 เซน ขนาดเกิน25 เซนเนี่ยที่พี่บอกว่าสายพันธุ์ที่พี่ปลูกนี่แหละปลายไม่บานพี่ไม่ได้สวมหมวกเลยไง นะครับปลายก็จะไม่บาน เห็นปะ นี่คือปลายยังปกติอยู่นะคะ คือปลายเรียกว่าปลายเขาจะมี A ตูม A บานไงอันนี้คือจะเป็นไซส์ C นะคะตัวที่พี่ถอนนี่คือไซส์ C มันคือเขาจะมี A A B C A ตูม A บานอย่างเงี้ยแล้วก็ B B ตูม B บานมันแล้วแต่ไงว่า บางบริษัทเขาจะคล้ายๆว่าเขาจะมีหลายสเปคให้เราทำ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อันนู้นก็ถอนได้หน้าร้อนเขาจะไม่ค่อยออกหน่อเท่าไหร่นะคะ เราก็คือพยายามให้ตัวไม่ให้น้ำเพิ่มขึ้นน่ะ พี่จะเคยให้2 ถังตอนนี้คือว่า2 ถัง 3,000 ลิตรนะเพราะพี่เป็นน้ำบาดาลที่พี่เคยทำตั้งแต่วางระบบท่อนะ ก็คือพี่จะให้อ่ะคือไร่3 งานเนี่ยพี่จะให้น้ำอยู่ประมาณ2 ถังตอนนี้เป็น2 ถังครึ่งเกือบ3 ถังอ่ะเพราะว่ามันต้องเพิ่มไงนั่นหน่อเขาก็จะออกเหมือนกันจะออกหน่อน้อยลงอะค่ะฝั่งนู้นก็มีนะคะนะคะนะก็มีนะคะเปิดให้ดูนะคะก็มีเหมือนกัน แต่มันจะมีน้อยลงแค่นั้นเอง นี่ค่ะ มันก็ยังให้หน่อมั่งอะค่ะแต่มันให้หน่อไม่ค่อยเยอะขึ้นนะคะเพราะแต่ก่อนมันจะเยอะกว่านี้ พออากาศร้อนมันก็จะน้อยลง นะคะเดี๋ยวอันนี้เรามาถอนอีกต้นนี้อีกต้นนี้คือไซส์ได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นไซส์ C นะคะ ผมจะบอกว่าถ้าเกิดหน้าร้อนเนี่ยเกรดเขาก็จะลดลงนะคะหมายถึงว่าไอ้ขนาดไซส์เขาจะลดลงด้วยนะคะคือว่าเขาจะเกรด A อาจจะกลายเป็นเกรด B นะคะเพราะอากาศมันร้อนเนี่ยก็คือต้นไม้เขาอยู่กับแดดเงี้ยหมายถึงอยู่กับแดดอะทั้งวันเลยอะขนาดเรา4 โมงเช้าเนี่ยตอนนี้คือ4 โมงเช้าแทบจะเรียกว่าร้อนเลยนะคะเราก็ไม่อยากจะอยู่ไงเห็นนะ แต่ต้นไม้เขาต้องยืนต้นแต่หน่อไม้ฝรั่งคือเขาชอบแดดอยู่แล้วไง แต่ทีนี้แดดมันแรงมันก็คือห้ามไม่ได้เรื่องแดดคือมันห้ามไม่ได้อยู่แล้วค่ะ เมื่อเช้าก็ครึ้มนะมีฝนเหมือนฝนจะตกเพราะเมื่อวานนี้ฝนมันตกไง เมื่อวานฝนมันตกที่อื่นพี่เห็นทิวไกลๆแหละแต่ไม่ได้ตกที่ไร่นะคะ ค่ะวิธีถอนเหมือนเดิมนะคะ ให้ห่างจากลำต้นอันนี้เห็นนะที่ฝนมันลง นั่นนะคะยังมีความชุ่มชื้นเลยดินก็ยังมีความชุ่มชื้นเนี่ยค่ะยังมีความชุ่มชื้นอยู่เนี่ยนะคะ แต่ทีเนี้ย ไอ้ฝนมันลงอ่ะเราไม่มีเวลาที่จะมามันคือพรวนดินได้แต่เราไม่มีเวลาไง เนี่ยค่ะวิธีดึงก็คือเอียง45องศานะคะหมายถึงเนี่ยนะให้ดูฝั่งนี้นะคะให้เอียง45องศาหัวนิ้วโป้งลงข้างล่างหัวนิ้วโป้งลงข้างล่างนะคะ เพราะมันจะมีแรงดึงมากกว่าดึงอย่างนี้นะถ้าดึงอย่างนี้มันหักนะคะเนี่ยถ้าดึงอย่างนี้เรามันหักทางนี้คือเราสามารถจับโคนเขาได้แล้วก็สามารถบังคับทิศทางได้นะคะ บางกอเขาจะเหนียวนิดนึงนะคะเพราะอะไร <laughs> เพราะมันแห้งไงบางครั้งมันแห้งเนี่ยค่ะ ที่เขาจุ่มลงดินเนี่ยคือตอนนี้คือเขาเง่าอ่ะอยู่ลึกประมาณเนี้ยค่ะประมาณเกือบ2 นิ้วเนี่ยค่ะที่เขาว่าทำไมให้ลงลึกหมายถึงปลูกให้ลึกเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวเวลาฝนมันลงอ่ะมันก็จะกดดินลงแล้วดินก็จะไหลเพราะพื้นที่พี่จะเป็นแบบนี้ไงเห็นไหม เนี่ยพื้นที่พี่จะเป็นแนวเนี่ยค่ะเป็น slope ลงเห็นนะ แล้ว ดินเนี่ยหมายถึงว่ามันก็จะไหลลงไง มันก็จะไหลลงใช่ไหมแล้วพอหน้าฝนเวลาเราพักต้นบางคนเขาก็จะหมายถึงว่าเอาดินเนี่ยหมายถึงว่าใช้รถตีดินเนี่ยแล้วก็สาดดินขึ้นไปข้างบนคือเหมือนเอาดินกลับขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมเพื่อไปกลบเนี่ยค่ะไปกลบโคนเนี่ยแหละค่ะ แล้วเขาก็สับดินพอสับดินแล้วเขามันก็คือว่ามันจะทำ เหมือนไปสับดินพอโดนรากแล้วเดี๋ยวพอรากมันโดนสับมันก็จะสร้างแล้วมันเพื่อไปหาอาหารไงมันเขาถึงให้สับดินช่วงที่เราพักต้นด้วยอะค่ะนั่นแหละเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งอะค่ะ แล้วอันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถอนได้นะคะ เนี่ยอันนี้คือไซส์ C เหมือนกันค่ะไม่บานเนี่ยค่ะ นะคะ ไม่บานเห็นนะ เพราะที่ไร่พี่คือจะไม่สวมหมวกอยู่แล้วไง เพราะเรารู้อยู่แล้วมันไม่บาน เราก็มันถ้าเกิดเราสวมทำเป็นธุรกิจหมายถึงส่งบริษัทเลยอะถ้าเกิดเราป้องกันได้ก็คือสวมหมวกนะคะ เดี๋ยว พี่ทำอีกคลิปหนึ่งนะคะให้สวมหมวกวันนี้พี่ไม่ได้เตรียมมา อันนี้พี่แค่มาถอนในแปลงเฉยๆนะอันนี้กอนี้ อันนี้ก็คือไซส์ใหญ่นะอันนี้กอนี้คือไซส์ B ทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะที่เห็นเนี่ยคือไซส์ B ต้นมีดแรกนะคะ เนี่ยไซส์ใหญ่ เนี่ยนั่นที่ดินเห็นนั่นที่เราพรวนไว้เนี่ยแหละค่ะที่เราพรวนไว้นะเนี่ยแหละ มันก็เนี่ยค่ะ มันก็ยุบตามน้ำฝนเนี่ยแหละค่ะเนี่ยนะ พอโดนฝนมันก็เนี่ยมันก็ฝังที่พี่บอกให้ใส่แกบเยอะเนี่ยแหละค่ะเวลาถอนมันจะได้ไม่ดินไม่มาติดเราเยอะไงติดหน่อแต่ตอนนี้มันแห้งแน่นอนเลย แห้งทุกวันแค่รดน้ำช่วงแค่พ้นไป1 2 3 ชั่วโมงอ่ะมันก็ระเหยหมดแล้วค่ะ พอรู้วิธีการถอนหน่อแล้วเนาะ แต่วิธีการเก็บใส่หมายถึงว่าเราก็ใส่กระจาดใส่มือเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไปใส่กระจาดอันนี้พี่เพิ่งเริ่มเก็บนะคะ อันนี้พี่ให้ดูเนี่ยค่ะพี่เพิ่งถอนไม่เท่าไหร่นะพี่เริ่มเก็บเฉยๆ อันนี้พี่ ไปแล้วหนึ่งกระจาดนะคะอันนี้พี่ไปแล้วหนึ่งกระจาดนี้เป็นกระจาดที่สองเพราะกระจาดแรกเรายังถอนอยู่แล้วพอจะเริ่มกระจาดที่สองลูกค้ามาเอาก้าเราก็เลยต้องไปขายก่อนนะฮะไปเอาตังก่อนนะเนาะ แล้วอันนี้ เนี่ยค่ะคือมีกระดาษหนึ่งอันถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวที่มันไม่มีน้ำค้างเกาะให้ใช้กระดาษกั้นแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าเป็นกระจาดแบบพี่บางคนเขาก็เป็นคันเป็นคอนเหมือนคอนผลไม้นึกออกเนาะที่เขา ไอ้ที่ขายส่งกันนะคะที่มีคอนแล้วก็มีอะไรนะเหล็กผ้าแบบนี้ค่ะ นะ นั่นแหละอันนั้นบางทีเขาก็ใส่เหมือนกันแล้วเขาก็ใส่ชิดหัวแบบนี้ค่ะเอาหัวชิดหมายถึงว่าอย่าให้ชิดมากเพราะถ้าเกิดเขาทำเป็นธุรกิจไอ้ถ้าเกิดหัวมันมีปัญหาหมายถึงว่าหัวตรงเนี้ยมันหักอ่ะมันจะหมดราคาไง มันจะไม่สวยแต่ทีเนี้ยเราก็คือไม่ต้องวางชิดมากคือลูกค้ามาเขามาประมาณมารับกล้าประมาณ 1,000 ต้นไงมันก็ 1,500 ต้นมันก็อ่ะมันช้านิดนึงเพราะมีเขากับเราแค่นั้น2 คนไงมันก็เลยช้านิดนึง แล้วทีนี้เราก็ คือใส่มารวมกันนะคะมาใส่รวมกันแบบนี้แหละแล้วเดี๋ยวเราไปแยกกันข้างบนหลังจากคลิปก่อนหน้าที่พี่เคยทำว่าต้องตัดยังไงนะคะอันนี้คือเป็นวิธีเก็บนะคะเพราะอันนั้นพี่คือเก็บไปแล้วแล้วลืมถ่ายคลิปไงก็เลยอันนี้มาทำถ่ายคลิปวิธีถอนให้ดูละกันเพราะบางคนไม่รู้วิธีถอนบางคนถอนแล้วมันหักไงมันหักใช่ไหมพอมันหักแล้วทีนี้มันก็มีปัญหาคือว่ามันราคามันตกเลยนะถ้าเกิดหักอ่ะเพราะสเปคหน่อไม้ฝรั่งคือเขาจะอยู่20-25 เซนไงเนี่ยค่ะอยู่ประมาณนี้นะ แล้วถ้าเกิดเราเต็มแล้วเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเกิดหน้าฝนนะคะหน้าฝนนะเขาจะมีวิธีเก็บอีกอันนึงก็คือสมมุติว่าเป็นหน้าฝนนะ เป็นหน้าฝนเนี่ยเขาจะจับอย่างนี้นะคะหน้าฝนเวลาหน่อไม้ฝรั่งอ่ะมันโดนไอ้เนี่ยหมายถึงว่าโดนนน้ำฝนน่ะหมายถึงมีน้ำค้างเกาะใบต้นเขาจะงอแต่ข้อดีคือว่าหน่อเขาจะขาวสวยเลยนะคะแล้ววิธีทำอ่ะ คือว่าจะไม่ให้หน่อของงอใช่ไหมถ้านอนแบบเมื่อกี้หน่อมันงอไงเราก็คือวิธีทำจะมียางวงใหญ่หรือวงที่เราไซส์ที่พี่ทำหมายถึงไซส์เล็กก็ได้แล้วแต่นะคะแล้วแต่ที่มีอ่ะเอาอุปกรณ์ที่เรามีแล้วกันเนี่ยค่ะเขาจะให้โคนเนี่ยมันเสมอกันแบบนี้นะคะแล้วก็เอา หมายถึงยางอ่ะมัด ประมาณเนี้ยให้เขาตั้งแล้วก็ตั้งหัวแปลงอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงตั้งบนดินนะคะหมายถึง เราตั้งบนดินอย่างเงี้ยค่ะไม่ให้เขาหมายถึงว่าตั้งบนดินอย่างเงี้ยไม่ให้ยอดของงอไงถ้าเกิดนอนเมื่อกี้แล้วมันเป็นหน้าฝนน่ะมันจะงอใช่ไหม วิธีแก้คือว่าคือจะจับตั้งแบบนี้ แล้วก็เอายางมัดนะคะ สมมุติว่ามือพี่เป็นยางนะ เนี่ยค่ะแล้วก็คือจับมัดอย่างนี้แล้วก็ เขาคือถ้าเกิดจับตั้งเพราะบางทีเราเก็บเดินเก็บหลายแปลงใช่ไหมแล้วเราก็ตั้งไว้หัวแปลงแล้วเวลาเราจะขนขึ้นเราค่อยเอานอนก็ได้เพราะเราตั้งไว้ยังไงจะช่วงนอนหมายถึงว่าขนขึ้นน่ะมันนอนแป๊บเดียวมันคือไม่ทันงอหรอกแล้วเราก็ไปจับตั้งเหมือนเดิมแล้วก็ไปล้างน้ำเพราะหน้าฝนน่ะโคลนมันจะมีดินเยอะกว่านี้นะคะ เพราะดินมันจะไม่แห้งเหมือนหน้านี้หรอก หน้าฝนมันเป็นดินมันคือจะเปียกเยอะอยู่แล้วมีหน้าแล้งเนี่ยแหละค่ะหน้าร้อนกับหน้าหนาวอ่ะมันคือโคนมันจะมีดินน้อยไม่เยอะมาก แล้ววิธีเก็บก็คือคล้ายๆกันคือนอนในกระจาดได้หรือนอนในคอนได้แต่ถ้าเกิดหน้าฝนให้ทำแบบนี้ค่ะวิธีทำเนี่ยค่ะมันจะมีเล็กใหญ่ปนกันอยู่แล้วคือเราก็ปนกันไปนั่นแหละค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปแยกกันข้างบนเองมันแยกตรงที่เราตัดนะคะแยกในที่ร่มอ่ะตอนนี้มันคือมันแดดอยู่แล้วไงนะคะวิธีทำเนาะ พอเห็นภาพเนาะวิธีการเก็บถอนหน่อนะคะอันนี้เป็นวิธีการของพี่ที่พี่ทำมันตั้งนานแล้วนะคะวิธีใครของใครของมันนะไม่จำเป็นว่าของเธอฉันดีที่สุดนะ <laughs> เป็นวิธีการของแต่ละคนนะคะ นะ รู้วิธีเก็บแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เดี๋ยวพี่ท้ายคลิปเดี๋ยวเอาคลิปที่ว่าเป็นตัดไปขายมาวางไว้ท้ายคลิปแล้วกันเพราะจะได้รู้วิธีตัดเป็นยังไงนะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะ